โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM สี่ วันนี้เราจะเล่นตัวละครอะไรดี มันก็ต้องเป็นหางที่ห้าสิครับ มันถึงจะใช่อะเมื่อวานหางที่หก ฟองสบู่ อ่า เมื่อวานเราเล่นฟองสบู่ไป อ่า เซิร์ฟเวอร์ตะลุยด่านคนเดียว โห ขั้นสูงเลยเหรอ ผมแอบไปเล่นในนี่มา เล่นอันนี้มาใช้ฟองสบู่อะชนะ <laughs> อะไรเนี่ยชาร์จจักระแล้วพลังชีวิตจะลดลง หรือเราจะลองอันนี้ดีครับ คาถานินจาระดับสูงกว่าปกติ แล้วก็จักระลดลงเรื่อยๆเนี่ยทำเสียเวลามากจักระลดลงเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ ทุกครั้งที่ ถูกศัตรูโจมตีพลังชีวิต อ๋อ พลังชีวิตฟื้นฟูอันนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ฮาน วันนี้เราจะเล่นฮานนั้นลองกันแล้วกัน ดูว่ายากไหม ผมจะเล่นหางที่ห้า นี่เลย เมื่อวานเราเล่นฟองสบู่ ฮานมีทั้งหมดสามชุด สามชุดก็คือชุดขาว ชุดสัมภเวสีคืนชีพ และก็ชุดปกติ skill ล่ะ skill มีแค่นี้ครับ ไม่มี skill อื่น คาถานินจาในระดับที่สูงกว่าปกติ มาเลย สู้กับสองหาง ฮึ ไม่ได้กินหรอก ลองท่า เอาไป อ๋อฮะบาทาทะลุ บาทาทะลุพุ่ง เออ เอาไป เขาเก่ง เขาเก่งคาถาไอ้น้ำนะ บาทาทะลุ ไม่เป็นไรเลย ฮึบฮึบ กระโดดใส่นี่ไงล่ะ มาเลย กระเด็นไป มาดูท่าโจมตีของเขา อุ้ยลูกไฟ ลูกไฟของร่างที่สองย่า แต่ว่า เกาะแตก เกาะแตก ไม่แตกเหรอ มาดูอันตีของเขาดีกว่า แวบ ฮึบ ไม่ไง กระโดดห้าภูผา เขาเป็นเหมือนกวางหรือม้า หรืออะไร ดูสิ ดูร่างเขาสิ อ๋อ อะไรครับ อะไรครับ วิชานินจา ดาวกระจาย ดาวกระจายเขาก็ดาวกระจายปกตินะ ดาวกระจายปกตินะ เป๊ะ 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 ขึ้นไปข้างบนซะ ขึ้นไปข้างบนซะ อ้าว รู้ผลซะละโธ่
しめた。
ฮานเขาเก่งคาถาไอ้น้ำนะ แต่ก็ยัง ไม่รู้ skill ที่แท้จริงของเขานะ ในการ์ตูนผมก็ไม่ค่อยได้เห็น ฮัน หรือจะเรียกฮาน มันมีสองอย่างนะ เรียกฮันกับเรียกฮาน เก่งอยู่ เขาเก่งคาถา เก่งเตะต่อย ไม่เหมือนฟองสบู่อะ ฟองสบู่ ฟองสบู่ใช้คาถาไอ้นี่ จับ จับ ไม่ได้เหรอ ทำอะไร นี่ใครอะ เฮ้ย แม่นารูโตะนี่ แม่นารูโตะนี่ ย่อย่อ แม่นารูโตะเราไม่รู้ skill เขาเลยนะเนี่ย คาถาพุ่งเตะ นี่ไง บาทา ปะทุ บาทาปะทุพุ่ง บาทาปะทุพุ่ง ไงล่ะ ชาร์จพลัง กิ้งกิ้ง เข้ามามืดมืด โอเค ไม่โดนครับ อุ้ยกระทะ โดนกระทะ จับ จับ นี่นี่ถ้าดูท่าจับเขา ปั๊ม บาทา ปะทุ เฮ้ยเฮ้ย ผมแดงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมจะลองใช้บาทาปะทุ กระทืบเขาครับ เตะต่อยดีกว่า ขัดขาสักหน่อย เอ๊ะ เขาเก่งอ่ะ ฮึบ คุณแม่นารูโตะเขาเก่ง มานี่ มานี่ นี่ อีกแล้ว เออ เออ ผมต้องเตะ ผมต้องขัดขาเขาให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอีก ท่าอะไรอีก ท่าอะไรอีก เอาท่าไม้ตายไป นี่นะ หลบเก่ง อื้อหือ หลบเก่ง เอาไป เฮีย เรียบร้อย ยืนชาร์จเหรอครับ คุชินะ เรายังไม่เคยเล่นคุชินะเลยเนอะ มีคุชินะให้เล่นด้วย ชาร์จพลัง ไอ้บาทาปะทุ ผมจะขัดขา ผมจะขัดขาเธอ อันนั้นแน่เฮ้ยซุป เจ๊เป้งเป้ง บาทา ปะทุพุ่ง ชาร์จก่อน อันนั้นแน่ตายด้วย บาทาปะทุ บาทาปะทุ ไม่เป็นไรเลย เตะต่อยธรรมดานี่แหละ ขึ้นไปวนซะ เก่งเก่ง เก่งยังเลย หลบเก่งยังเลย มันเสียเวลานะครับ นี่ นี่ ดูดิ อย่าสงสัยห้ามเข้าไปในวงนั้นนะ ผมว่า
無駄。
แวบ แวบ ดูดิ โอ้โห คุชินะนี่ว่องไวสุดๆอะ
単純な力合わせでこちらに勝てるわけがない。
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวต้องได้เล่น เดี๋ยวต้องได้เล่น แล้วมี มีหลายตัวเลยอะที่ทุกคนขอมา มีหลายตัวละคร ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป เรายังมีหลายตัวละครให้เล่น โอ้โห นี่เขาชื่ออะไรเมป้าเม ไอ้ยะ ทีม มานี่ ป้าเม ป้าเม เรียกป้าไม่ได้นะเขาโกรธนะ ฮึซึบ บาคาปะทุ เอ้า ผมจะกระโดดถีบ เอ้ย เอ้ย จับ งับ ไปเล่นที่พื้น ไปเล่นที่พื้น ไม่โดนครับ จับ ถอยก่อน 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 เออ เขาเป็น อ่า เขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย แปลงร่างดีกว่า แปลงร่างได้แล้ว
止めることはできん。
มาเน่ เอาลูกพลังไปกิน บุ้ม เพี้ย เพี้ย อ๋อ ใช้เกือบ ใช้เกือบตี ใช้เกือบตี เอาไป วิ่งชน นี่นะ ลูกพลัง บุ้ม นี่นะ ลูกพลัง บุ้ม ไม่เป็นไรเลย กลับคืนร่างเดิม กระโดดเตะ รอจังหวะ รอจังหวะดีๆ รอจังหวะดีๆ เอาละ เอา พอกดแล้วหายหมดเลยเหรอ อันติ เอง อย่าโดดห้าภูผา
この藩の力舐めてもらっては困るで。
อย่าดูถูกพลังของฮัน ผู้นี้ไปเสีย กระทืบด้วยเกือกม้าครับ โอ้โห สะเทือนเรือนลั่น
力なき拳で挑んだことが。
ฮัน โดนแสงอุตสา จากการสี่เลย โดนแสงอุตสาจากการผนึก เอาสัตว์หางออกจากตัว โอ้โห ฮานาบิอะ ฮานาบิเหรอ ฮานาบิเหรอจ๊ะ มาเดี๋ยวพี่จะกระโดดเตะสักหน่อย เฮ้ย
無駄だ。
ไม่โดนจ้าหนู เอาไปท่านี้แหละ อืม มาเล่นไกลๆ กระโดด ปะทุ ย่อย่อ กระโดด นี่ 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 โอ้ย ยังกดท่าไม่ติดเลย นี่แน่ นี่แน่ เก่ง เก่งหมุน เฮ้ยซุป จับ นี่แน่ กระตืบ กระตืบเด็ก ขอโทษนะจ๊ะ เราเป็นลินจา อย่าได้งอนกันเลย เราคือลินจา เราต้องต่อสู้กัน กระตืบตั้ม เขาบอกคาถานินจาจะแรงกว่าปกติ ไม่โดนจ้า กิ้งแอะนั่นนั่นแน่ ฮึบอึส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  อย่าพึ่งพี่จะใส่คาถานินจา พี่จะคาถานินต่อยต่อยขึ้นนั่นแหละท่านี้จะเอาท่านี้ก็ไม่ได้ใช้สักทีนี่แน่นี่แน่บาทา
語尾と共にあるのだ。
บาทาปะทุใช่ไหมบาทาปะทุพุ่ง
そう簡単に屈しはせん。
แต่คาถานินจาเขาไม่ได้เป็นคาถาแบบว่าลวงตาแบบที่เขาบอกเลยนะ แย่ สุดจะเป็นคาถาแบบ พวกความเร็วอะ ลองอันนี้แล้วกัน ทุกครั้งที่ถูกศัตรูโจมตีพลังชีวิตของศัตรูจะฟื้นฟูลองดู มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แต่ละด่านมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วฮัน จัดการมัน โอ้โหคาบุโตะ ถ้าเราโดนโจมตี อย่างนี้เราต้องเน้น counter attack อ่า แล้วเราก็ลง ulti ใส่ ปุ้ง ไม่เอานะ ไม่เอานะ มานี่คาบุโตะ อย่าเล่นงู มันมีพิษ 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 ชาร์จพลัง กระโดดถีบ จับ จับไม่ได้ตัวก็ใหญ่ มานี่ มานี่ขัดขา เป้งนี่รอท่านี้อยู่นานเลยอือ อือคราวนี้ขึ้นแมงบน ไม่ได้อีกขึ้นแมงบนท่อนไม้แกหมดแล้ว ท่อนไม้แกหมดแล้ว อะไร อะไรไม่โดนจ้า แซมโปอีกแล้วเออโดนจนได้อ้า พลังชีวิตจะเพิ่มขึ้นด้วยดิเวลามันโดนเราโดนโจมตีอ่ะ เออ สถานนินจาขึ้นเปล่า เอาไปจิ้ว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  กระโดดทีบเป้ง จับ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง มานี่ มันแย่มากเลยแปลงร่าง ถ้าไม้ตาย ขอโกงเลยละ เอาไปกิน เป้ง ชนชนแล้วตามด้วยลูกพลังสัตว์หาง ลูกพลังสัตว์หาง
よくこちらの猛攻に抗っ
เราเป็นสัตว์หางแล้วช่างได้ใช้ร่างหางได้เอ้ยใช้ร่างสัตว์หางได้ใช้ร่างหาง ได้อยู่ได้อยู่ อืมแต่บีไอเขา ฟื้นฟูเลือด ซูดาโย ผมรู้สึกผมจะแพ้ลินจาระยะไกลนะ จีระยะจีระยะระยะใกล้ ได้อยู่ฮึบอันนั้นแน่ซับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราชุดแดงเหมือนกันเอาไปกินก่อนนี่นะ ขึ้นไปข้างบนซะจีระยะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนไม่ขึ้นเหรอ ยังมีท่อนไม้อยู่ จีระยะยังมีท่อนไม้อยู่
無駄だ。
เอ้ยนั่นนั่นนั่นกระโดดทีบโอ้เขาไร้การกัน ฮึบเขาไร้การกัน กบเอามาทำไมเอามาทำไม ขึ้นไปข้างบนยังเกาะยังไม่หมดเหรอเกาะแตกแล้วนี่เกาะแตกแล้วในที่สุดผมก็นี่นะ ขึ้นไปข้างบน ผมก็ทำได้ อ่าอึ๊ส โดนทุบเออกบเฮ้ยเท่ดีเว้ย นี่นะ จิริยะมันเท่ดีจริงๆ เออเอออย่าได้เตกอย่าได้เสก ไม่ได้ เอาไว้ฮึซึบ โดนกันเชิญกบ ทำอะไรไม่ได้หรอก อย่าเข้ามา ผมชาร์จก่อนอย่าชาร์จครับอย่าชาร์จครับ ลูกเตะปะทุ ลูกเตะปะทุไม่เคยโดน ไม่โดนครับลูกเตะปะทุ ไม่ใช่ลูกเตะนี่มันติ ฮึบกระสุนกงจักรก็ไม่โดนหรอก ลูกเตะผมจะต้องเตะให้โดน <laughs> ผมจะต้องเตะให้โดน ไม่นะ ผมจะต้องเตะ เออ เอาไป ยันปราบมารลูกเตะปะทุตีเลย ผมต่อยธรรมดาก็จบแล้วแต่ทำไมผมจะต้องเตะ <laughs> เออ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  เอาเอา เอา ได้เลยอย่า
止めることはできん。
แปลงร่าง เอาไปชนชนกบพังหมดนะต่อพุ่งชน โอ้ยถีบ ถีบถีบ ลูกพลัง ทำไมลูกพลังไปไหน บุ้ม ลูกพลัง บุ้มวิ่งชนตั้มเป้งเป้งกระทืบกระทืบโดยเอาหาง
なき拳で挑んだ。
โอ้โห ด่านหลังๆมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
その
จีระยะนี่เอาเรื่องเลย เฮ้ยดีกว่าไปสู้ง่ายๆป่ะสู้ง่ายมันก็ง่ายไป สู้ยากอ่ะ จะได้เห็นวิชานินจาเยอะๆ โอ้มาดาระงานช้าง งานยากเลย มาดาระร่างเนี้ย งานยากเลย ลูกเตะ นี่ไงเตะไม่เคยโดน นี่เข้าใกล้ระยะใกล้นี่แหละนี่นี่ ไปเองพาเซตนี่แหละไร้กาสุดแล้ว กระเด็นออกไปก่อนอย่าให้เขาเข้ามาไปชนทำได้อยู่ ทำไมเลือดผมลดอ่ะ ทำไมเลือดมาดาระเยอะแยะเลยอ่ะผมโดนอะไรของมาดาระ อย่างงงอ่ะ มาดาระมันโหดขนาดนั้นเหรอ โดนลิมโปลิมโปของมาดาระเหรอ นี่แน่ เอาไป นี่จับ ยันปราบมาร แย่แล้ว โอ้โหมันแปลงร่างงานเข้า กระโดดถีบนี่ แย่แล้วอื้อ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 งานงอกหนีหนีอย่า หาไม้ตาย
できんぞ。
หาไม้ตายของเราเปียง เปียงทำอะไรเราไม่ได้เราเป็นสัตว์หางเราเป็นร่างสัตว์หางแล้ว แย่แล้วนี่แน่พุ่งชนนี่แน่ควิดควิดยังมีอีกข้ายังมีเหลือควิดอยู่ ข้ายังมีเหลือควิดแล้วก็กระทืบ
力なき拳で挑んだ。
โอ้ยถ้าไม่ไกลล่างนี่สู้ไม่ได้เลยอะ
その差。
โอ้ยากยากหลังๆนี่ยากเยอะเลย แล้วตัวละครเราไม่ได้ใช้จนชินไง ฮัน ยังได้อีกตา ยังได้อีกชุด นี่เราเล่นอันนี้ไปหนึ่ง สอง เอ่อจากการลดลงเรื่อยๆผมว่าจะเสียเวลาเอาเดี๋ย พลังพลังชีวิตฟื้นฟูหูเริ่มยากแล้วศัตรูเริ่มยากแล้ว ผมว่าเอาคนนี้แหละ สี่คนนี้ เราจะได้เห็นกัน ว่ามันหิน หินมาก ฮัน เอ้ยเออร่างนี้แหละ ไม่เอาร่างชุดขาวไม่เท่เลย ร่างนี้แหละร่าง ร่างปกติ ชุดปกติเข้ามา อ้าวคาคาชิร่างเด็กครับ คาคาชิร่างเด็ก อ๋อคาถานินจาใจนี่ พลังคาถานินจาจะลดลงเรื่อยๆ ได้เลยเราก็มาเตะต่อยกัน เราก็มาเตะต่อยกัน เราก็มาเตะต่อยกันชาร์จแล้วเราจะพุ่งไปหา นี่แน่ เดี๋ยวก่อนใจเย็นไอ้หนู นี่แน่ขึ้นมา นี่นี่ ติงติง เดี๋ยวก่อนนี่อย่า หายตัวได้ ท่อนไม้เยอะ ท่อนไม้เยอะฮึบท่อนไม้ นี่นี่นี่ นี่ ยังไงแล้วยังไงเอา เอาเรากระจายไปไม่ให้ชาร์จ ไม่ให้ชาร์จ เรามาสู้กับฐานนินจาเนี่ยแหละ ฮ่า ไม่ใช่คาถานินจาดิสู้อะไรนะ
よくこちらの猛攻に抗った。
เตะต่อยเตะต่อย ได้อยู่ครับ วิธีเอาชนะ ในหมวดนี้ ประชิดรัวๆแล้วชาร์จหน่อยๆ <laughs> โอ้โห อิทาจิร่าง ร่างเด็กอะ มาป้องกันก่อนเลยอันแรก เป้งจัดการได้ดีแล้วก็โดดถีบแบบสวยงามโอ้โหอีกาเขามีอีกา มานี่ นี่นี่ นี่นี่ อะไร อะไรครับอิทาจิ ชาร์จ พุ่ง นี่ โอ้โหไร้กาด ไม่ให้พัก ไม่ให้พัก ตึมทำสำเร็จชาร์จหน่อยบล็อกชาร์จหน่อย ไปตาม โอ้โห โอ้โหเก่งจริงๆเก่งจริงๆนะเรา ชาร์จก่อน มาไม่ให้นายได้ชาร์จ อย่าชาร์จอย่าชาร์จเยอะ มาอย่าชาร์จ ฮึบ นี่แน่หายตัวอีกาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยหยุดป้องกันโอ้ไม่โดนยังเด็กอยู่วิชาเจ้ายังด้อย วิชาเจ้ายังด้อย ถึงข้า ถึงข้าไม่รู้วิชาเจ้าแหมเอายันปราบมารไหมอืม อ่ะกิ้ง เดี๋ยวก่อนเย่เย่ ทำอะไรข้าได้เข้ามา ไม่เข้ามาข้าเข้าไปเอง เฮ้ย
無駄だで。
อะไรอะไร เสียเวลาเวลาจริงๆเฮ้ย จับ จับ ตืบจับตืบเข้ามา จับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เข้ามาแล้วจับอันนั้นนั่นแน่รู้รู้ทันรู้ทัน รู้แล้วทัน นี่นะจบแล้วล่ะมันจบแล้วล่ะ
単純な力合わせ。
อ่า สู้กับอิตาจิต้องใช้หัวสมองหน่อย อิตาจิเขาฉลาด เกินไป พอๆกับซาสึเกะนะ อ่าดันโซ ย่ามาดันโซจะเข้ามาไหม โอ้ยกระถาลมเฮ้ยกระโดดที่เป้งหาพลังเอาอันติไปกิน ทำไมอันติไม่ออกอ๋อคาถาหมด นี่ไปไกลๆก่อนชาร์จพลังก่อนอันติเราวิ่งไกลปะ อันติเราวิ่งไกลปะ เอาไป อื้อหือ เสียของ เสียของจริงๆฮึบฮึบ ปีดเรียบร้อยดันโซลอยไป มีดวงตาเยอะ ชุบชีวิตได้ใช่ไหม ต้องเดินกระเทิบ บาทาไร้เงา ชาร์จต่อ โจ้ ชาร์จก่อนถ้าเจ้าไม่เข้ามาข้าจะไปไหม ยาอันแน่คราวนี้หายตัว คราวนี้หายตัว ท่อนไม้ เอ้ยลืมหันหลัง ลืมหันหลังต่อถ้าเมื่อกี้ต้องใช้คอมโบ จับกึบ กระตืบกระตืบชาร์จก่อนชาร์จก่อนดูจังหวะชาร์จดูจังหวะ ถ้าไม้ตาย เป้งว้าว <laughs> เอ้ยอย่าบังเลยอย่าบังเลย ฮึบ จับ อันนั่นแน่ชาร์จชาร์จอ่ะดิเล่นกันมา มาใครเร็วกว่า เอ้า นี่ จับอีกเอาดิ ท่อนไม้เยอะเอาดิ ท่อนไม้เยอะเหรอมา <laughs> โหมันไร้กาจจริงๆเลยเอาไว้โดดเยงๆโดดเยงๆปิดชัก ปิดชักตั้มยัง
この程度か。
เป้งเอา <laughs> ตานี้มันยังไงยังไงนี่แหละ อย่าท่อนไม้นะจบแล้วครับมันจบแล้วดันโซ
この藩の力舐めてもらっては困るで。
อย่ามาทูดูถูกพลัง ของฮันผู้นี้เฮ้ยทำไมในกระภาพการ์ตูนมันดู เท่ๆนะ เรียบร้อยจบไหมครับ ตัวสุดท้ายหรือเปล่าครับ
久方ぶりに楽しめ。
ตัวสุดท้ายหรือเปล่าครับ เย่หรือว่ามีสี่ตัว มีตัวสุดท้ายคือโอบิโตะครับ เขาคือโอบิโตะ อ้าว โอบิโตะไม่เข้ามา โอบิโตะไม่เข้ามา จับ บึ๊บ เฮ้ย โดนจับแทน แย่แล้ว เออโอบิโตะมันมี skill อะไรมือยักษ์วะเฮ้ย
若干。
โอบิโตะร่างไหนวะเฮ้ย อะไร เราต้องเตะต่อยกัน โอบิโตะ นายชาร์จพลังไม่ทันหรอก อย่า มา ไม่เข้ามาข้าเข้าไปนะ ไป วิ่งอ่าน ไม่ถึง นี่แน่ กระทืบด้วยท่าทุ่มเนี่ยแหละ ชาร์จจักระ อันแน่แน่แน่อันแน่แน่แน่ ยัน ยันปราบรองเท้า เอาเนี่ยไปชาร์จน้อย ชาร์จน้อย ชาร์จน้อย ย่า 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 เกาะแตก เกาะแตกแล้ว ไม่โดนจ้า อันนั้นนั่นแน่ เฮ้ยซุป หายตัวเหรอ มานี่ มาหาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วเฮ้ย
この程度か。
นี่ โอ้โห ไม่โดน หายตัว หายตัวเก่ง หายตัวเก่ง อย่าได้ชาร์จพลัง มาบวกกัน นี่นี่เอาธรรมดาก็ได้ ธรรมดาก็พุ่งเข้าไปหาได้ เฮ้ย มันจะหนีไปไหนฮะ มันจะหนีไปไหน เพลินเพลินต่อยเพลิน ย่า นี่ นี่ มันโถ มันหน้ามันไส้ไหมครับ หน้ามันไส้ไหมครับ มันหน้ามันไส้ไหมครับ ฮึบ อ่า ได้ เราตั้งรับก็ได้ เอาไม่ เอาไปมั่ง เอาไปมั่ง ปามาทำไม เอาไปมั่ง อย่าชาร์จ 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 อ่า ทนไม่ได้ ทนไม่ได้ดิ
単純な力合わせで
มันจบแล้วครับทุกคนครับ
こちらに勝てるわけ。
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนครับ เออ ฮันเราจบแบบสวยงาม บ๊ายบาย แต่จบแบบการ์ตูนไทย